อรุณสวัสดิ์ค่ะ เช้านี้ที่หน้าร้านนะคะ เงียบดีเท่าไหร่พี่น้องจ๋าดูว่า ป๊าดเงียบคักเงียบแน่เงียบดีเงียบปิดเงียบโพดเงียบว่า มื้อนี้วันอาทิตย์นะคะ เป็นวันหยุด ดูนะคะ บรรยากาศค่ะ มื้อนี้ย่างลูกชิ้นแต่เช้านะคะ ก็เมื่อวานเนี่ยขายไม่ดีเลย เราก็อาจจะย่างค่ำเลยแหละ มื้อนี้นะคะก็เลยมานะคะ ดูเด้อพี่น้องเอ๋ย ไฟก็ก่อไว้แล้วดังไว้แล้ว ยังขายบ่ทันได้เลยบัดเนี่ย คือเราก็ไม่รู้นะคะว่าการที่เราทำขายมันจะขายได้ไหม ทุกอย่างนะคะมีการลงทุนมีความเสี่ยงหมด แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราน่ะอยู่เฉยๆ เรามีวัตถุดิบอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ทำนะคะ มันก็จะแบบดูไม่ดีเนาะ แล้วก็แบบเหมือนเราขี้เกียจอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะทำให้หน้าร้านมันดูแบบมีทุกอย่าง ร้านกาแฟเราก็เปิดแล้วนะคะ แต่ว่าทุกอย่างก็เป็นแบบที่เห็นนะคะ ไม่คึกคักเท่าไหร่เลย ตลาดแรง ตลาดแรง <laughs> แม่ชอบพูดว่าตลาดแรงนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็มันเป็นเรื่องปกติของการค้าขายนะคะเนาะ ไม่ใช่ว่าเราจะมาจมหรือความน้อยใจอะไรนะคะ แต่ว่าเราจะมาพูดในส่วนของว่าช่วงนี้น่ะ มันอาจจะค้าขายไม่ค่อยดีนะคะ สำหรับช่วงของเราเนี่ยนะคะ เราก็จะประหยัดนะคะ ประหยัดเอาเนาะค่ะเนาะ กินตามที่เรามี อืม ประมาณนั้น มีลูกชิ้นก็กินลูกชิ้นนี่แหละค่ะ อ่า กินไปในตัว ลงทุนไปในตัว กินไปในตัว อะไรประมาณนี้นะคะ ทานก็ สแตนบาย ไว้รอลูกค้านะคะ แต่ยังไม่มีลูกค้ามาเลย เดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟังนะคะ ว่าสรุปแล้วสิขายได้บอนะคะ สิขายได้กี่บาท เมื่อวานนี้ปิ้งลูกชิ้นแล้วขายได้ยี่สิบบาท เป็นตาสงสารเจ้าของเธอเด้ แบบว่าขายได้น้อยมาก น้อยที่สุดเท่าที่ขายมานะคะ น้อยมากๆเลยนะคะ น้อยมากๆ มันก็แบบเหมือนกับแบบเป็นสัญญาณเตือนตัวว่าเราจะต้องระมัดระวังนะ อะไรประมาณนี้เนาะค่ะ แต่บางอย่างมันควบคุมรายจ่ายไม่ได้เนาะค่ะ เข้าใจเลย เข้าใจเลยว่ามันควบคุมไม่ได้ ช่วยงงช่วยงานอะไรอย่างงี้อีกนะคะนะ มีคนลูกค้ามานะคะ ซื้อลูกชิ้นปะจ้า ข้างหน้าเงียบๆนะคะ มาแอบดูลุงมนทอดอะไร พ่อครัวทอดปลาหมึก เอาอะไรกระชอนเหรอ หลังบ้านหลังบ้านของเรานะคะ ท่าคือเนาะ แอบถ่ายพ่อครัวค่ะ <laughs> นานๆทีหล่อนจะเข้าครัวนะคะ ก็จะแบบมี เทคนิคมากมาย เทคนิคทอดปลาหมึกของลุงมนให้อร่อยนะคะ มีเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอก ตอนนี้ยืนรอ น้ำมัน ทอดปลาหมึกค่ะ เธอไม่เสียบน้ำพุโชว์หน่อย หรือขี้เกียจ <laughs> เดี๋ยวนะโอ้ยลูกค้ามา